ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะทำเมนูหมูกระทะหมากระทุ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนาะ วันนี้ก็วันเกิดของพี่เคิลพี่ไมเคิลกับ ใครนะ ลุงศักดิ์
ลุงศักดิ์
ช่วยกันพูดหน่อยดิ
ลุงศักดิ์
เนี่ยรูดมาเยอะแยะเลย บัตรประชารัฐทั้งนั้นเนี่ย
ใช่แล้วครับนี่ครับ
หมดไปเท่าไหร่ภูฟ้า
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยกว่ากว่า
กว่าครับ
คนนี้ชื่อน้ำฝน น้องน้ำฝน ดูพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
นี่ครับผมพี่ปุ้ย
แก๊งเรา
หันหน้ามาหน่อย
พี่ไมเคิล
ยกไปยกไป
ก็จะรอๆหน่อยๆไมเคิลอีกคนใคร
ป้าหลวง
เออ
ป้าหลวงป้าหลวงสุดดา
คนดี ใจดีป้าหลวงใจดี โอเค ไป ตอนนี้เราก็ถือไปแล้วนะ
ไปไปแล้วนะครับผม
ผู้ฟ้าพิซซ่า
มามาให้เขากินตัว
เรากินสองคนเนาะโอ้โต
ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ต้องเอา
ก็กินแน่ด้วยกัน
ขอตัดจะได้หรอขอตัดแบบปูนี่
อย่าดึงออกนี่ดูอ้าวน้องฝนอ้าว
หนูไปเอาหม้อ
อีปอมันให้ซ้ำให้ จะเอามีดมาตัดเนี่ยเขาก็ตัดไปแล้ว
เอาอ้าปากก่อน
ไปเอาหม้อมาจะใส่น้ำ
อ้าวค่ะ
ไม่เห็นหน้าตากล้องเลย ตากล้องถ่ายหน้าตัวเองหน่อย
ไม่ไม่อยากขาย
กุ้งยกอร่อยอ้าว
อืมถ่ายทุกคนด้วย
อร่อยดี
อื
ผลของก็
พิซซ่าเขาเรียกพิซซ่าอะไรนะ พิซซ่าแบบบ้านๆเนาะ
ไม่ให้นะ
ฮาวาเฮียน
ฮาวาเอียน
ฮาวาเอียนเหรอ
เหมือนเหรอเหรอ
ไม่รู้จักไม่เคยกิน
อาจารย์อาจารย์กินนี่ได้แหละ
จะได้จะได้
ไว้เดี๋ยวผมมา
ลงควันมาแล้ว
ควัน
น้องลองมาหลายอันแล้ว
ลองซีฟู้ดดิ
ลำนะ
นะครับซีฟู้ดลองชิมดู
หัวนี่ลำเดียว
เราไปพูดน่ะซีฟู้ดน่ะเท่มีแล้วเนี่ย
แต่ไปเลย
อุ้ยแม่
อ่าอร่อยไหมฝน ฝน
จะหอยนางรม
ชูนิ้วด้วย
บอกหอย
ชูนิ้วด้วย
ตรงนี้เริ่มลืมตาด้วย
อันนี้ก็หลานชายสองคน
คนนี้หล่อ
ร้านชายสองคนเลยเหรอ
คนนี้คนนี้หล่อกว่าครับ
ร้านชายสาม
ทานอะไรอยู่ครับ
ฮอทดอกครับ
ฮอทดอก อ๋อฮอทดอก
มากระทุครับมากระทุ
อร่อยไหม
รสชาติจะคล้ายๆฮอทดอกครับ
คล้ายๆฮอทดอก
ครับผม
อ๋อแล้วรสชาติก็ก็ฮอทดอกนั่นแหละใช่ไหม
คล้ายๆฮอทดอกครับ
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่ฮอทดอกหรอกครับ
ก็มันก็มันคล้ายๆฮอทดอกรสชาติมัน
คนนี้คนนี้ลูกสาว คนสวย
เตาย่างเตา
แล้วก็คนเก่งด้วย
วาซาน
มีช่องของตัวเองไหม
มี
บอกบอกเขาดูลูก มีช่องของตัวเก่าก่อน บอกเลย
กึดของอูกัน
อ่ะกึดก่อน
ช่องอะไรก็บอกไปสิ
ฝากกดติดตามช่องปุ้มปุ้ย Channel ด้วยนะคะใน YouTube นะคะ
คลิป
ใน YouTube
มีคลิปอะไรบ้าง
ปุ้ยปุ้ยตุ้ยดุย
คลิปสองคลิปค่ะ เป็นคลิปใบวินค่ะ
ชื่อช่องคือคืออะไรนะ ปุ้มปุ้ย Channel
ค่ะ
แล้วถ้าเราค้นหาเรากดอะไรบ้าง
กดค้นหาไงคะ กินยังไม่ได้กินเลย
คนนี้ก็ภรรยาที่แสนดี
อ้วนด้วยนะคะ
ลูกพูดคนเดียวเนอะพ่อพ่อไม่ได้พูดเนอะ
หอยเหรอมีไปปุ้ยหอยซุ้งหรือยามแบงข้างนอกฟังลูก
กำลังใส่ตะกี้
ฮะ
แต่ไม้กินแล้วนะ
พอแล้วครับผมเอามา หลวงไม่หลวงเหรอ ดูนี่นะคนดู
ครับดูครับ
อย่าไม่แล้วเนี่ย
เรือทุกที
อืมอร่อยใช่ไหม
สาหร่ายนั่นยังหมดย่างหรอ
ครับ
อืมแค่นี้นะ เอาเอายาวอีกหน่อยดิ
อร่อยครับ
เอาเอาใหม่ใหม่
อร่อยมากๆครับ
ขอคำหนึ่งครับ ขอคำโดนๆคำหนึ่ง
ตะกี้นั่นดีไหมตะกี้นั่น
ข้าวนี้ก็กินไม่หมดครับ
เขาบอกคำเดียวอุ้ยหลายคำนะ คำเดียวใช่ไหมครับ ครับ
ครับอืม
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มตัวกันหมดแล้วครับ
ตอนนี้เหรอครับงั้นตอนหน้าแสดงว่าจะมีอีก
คนสุดท้ายก็เหลือเนี่ย ลูกสาวคนเก่งคนนี้คนเดียวเนี่ย
ตอนนี้ขอลาไปก่อน
อืม
ไม่ยังยัง
ไม่อยากให้อ้วนนะ อ้วนแล้วดูแลยาก ไม่มีอะไรให้ ไม่มีอะไรหาให้ทาน <laughs> ถ้าอ้วนเนี่ย เนาะ
อีแม่
คลิปหน้าก็มีก็
แล้วก็สุดท้ายนี่ขอ ขอไลค์สัก
ให้
หนึ่งพันไลค์ก็พอไม่งั้นก็
หนึ่งพันไลค์
หนึ่งร้อยไลค์
อะไร
ไม่งั้นก็หนึ่งร้อยไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามกด
สับสับอะไรนะ สับอะไรนะ
แล้วก็สับสับตะไคร้ด้วยค่ะ
สับตะไคร้ให้มันแหลวแหลวๆใช่ไหม
ใช่ให้มันให้มันแบบ
แล้วนะ
ไม่ไม่มีเป็นชิ้นแบบก้อนๆเลยนะคะมันแหลว
อ่า ให้มันแหลว
คนขอหนึ่งพันไร่
อ๋อแหลวแหลวนี่ภาษาเหนือใช่ไหมลูก
ค่ะแหลว
เอาย่าง
นี่ก็หลานชายอีกคนหนึ่ง
ใส่ในนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปส่งเขากลับบ้าน บ้านเขาอยู่ไกล ไกลมากเลย
มันมาแค่
อยู่บ้านอะไรนะ
บ้านแม่แหบครับ
แม่แฮดอยู่ไหน
อยู่ตรงแม่แห้นั่นแหละครับ
อยู่ตรงแม่แหบนั่นแหละครับ
พี่กัน
ตอนนี้เราอยู่อำเภอบางชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
หมู่บ้านอะไร ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านอะไร ค้างใจใช่ไหม
ค้างคาว
หมู่บ้าน หมู่บ้านค้างคาวครับ
ไม่ใช่ค้างคาว
เอาค้างใจครับลืมไปครับ
อ๋อ เล่นมุกอีกแล้ว
บ้านแม่แฮดอยู่จังหวัดอะไร ตำบลอะไร อำเภออะไรคะ
เดี๋ยวบอก
บ้านแม่แฮดนี่เราต้องเดินทางจาก
หมู่อะไรด้วยคะ
บ้านค้างใจไปบ้านแม่แฮดใช้ ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ใคร ใคร
บ้านแม่ถึงไหม อ๋อยี่สิบกิโลเมตรประมาณเนี้ยไปกลับก็สี่สิบกิโลเมตร
ภาษาใคร ภาษาใคร
มันก็น่าจะค่ำพอดีตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเย็น
ประมาณไม่ประมาณ เออประมาณใช่
ประมาณหกโมงเย็น
โอเคแต่จังหวะนี้ก็เนาะ
เราไปส่งเราไปส่งไอ้ตัวตัวน้อยคนนี้ไม่ใช่น้อยละ ไอ้ตัวกลมๆคนนี้ ก็ไปส่งแล้วไปเล่นกับหลานชายตัวน้อยอีก
ไอ้กาฟิล
ก็
ไปส่งไปส่งกาฟิล
กลับมาก็ ทุ่มสองสองทุ่มสามทุ่มพอดี งั้นคลิปนี้ขอจบลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊า
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย